สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเม้าท์มอยเรื่องชาวบ้านให้ฟัง คือข้างบ้านผมเนี่ยเลี้ยงหมาปั๊กชื่อทองเอก ไอ้ทองเอกนี่ตัวแสบเลยครับ ชอบแอบฟังคนคุยกัน แล้วเอาไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังต่อ เมื่อวานซืนผมได้ยินทองเอกกระซิบกระซาบกับป้าข้างบ้านว่า ป้า ป้า รู้ไหม เมื่อวานเจ้านายผมทะเลาะกับแฟน เพราะลืมซื้อไก่ทอด ป้าแกก็ตาโตเลยค่ะ จริงเหรอเนี่ย แหม เรื่องไก่ทอดนี่เรื่องใหญ่จริงๆ แล้วล่าสุดเนี่ย ทองเอกไปได้ยินเจ้านายคุยโทรศัพท์เรื่องเงินเดือนขึ้น โอ้โห แกเอาไปป่าวประกาศทั่วซอยเลยครับ ทีนี้ล่ะ บ้านอื่นอิจฉากันเป็นแถว ผมว่านะ ถ้าทองเอกไปเป็นนักข่าวช่อง 3 คงต้องแย่งตัวไปแน่ๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ชีวิตหมาปั๊กเม้าท์มอย ก็วุ่นวายประมาณนี้แหละครับ สรุปคือ อย่าไว้ใจหมาปั๊ก โดยเฉพาะถ้าชื่อทองเอก เพราะทุกความลับของคุณอาจจะไม่ใช่ความลับอีกต่อไป